โอเค มาเฉลยข้อ 3 กันต่อเนาะ ข้อ 3 นะคะโจทย์เขาบอกว่า จากการระเบิดครั้งใหญ่ที่คลังเก็บ แอมโมเนียมไนเตรตเนาะ ในกรุงเบรุตนะคะ ประเทศเลบานอน โดยปกติเนี่ยแอมโมเนียมไนเตรตนะคะ เป็นของแข็งสีขาวละลายน้ำได้ดี จุดเดือด 210 องศาเซลเซียสเนาะ ส่วนใหญ่จะใช้ในการเกษตรนะคะ เป็นปุ๋ยที่มีไนโตรเจนสูง แล้วก็เป็นส่วนผสมในการทำวัตถุระเบิดนะคะ จากสมบัติดังกล่าวเนี่ยควรใช้สัญลักษณ์อะไรในระบบ NFPA แล้วก็ GHS นะ โอเค เรามาดูกันก่อน อันนี้เหมือนเขาจะให้ keyword มาตั้งแต่แรกเลยว่า มันมีการระเบิดได้ของแอมโมเนียมไนเตรตตัวเนี้ย แสดงว่าสัญลักษณ์หลักๆเลยที่มีก็คือสัญลักษณ์การระเบิดนะคะ ก็คือสัญลักษณ์นี้เอง นี่ ข้อขอไข่ไม่มีเราก็ขีดทิ้งไปได้เลยนะคะ โอเค ต่อมาให้เราพิจารณาตรงที่ เขาบอกว่าใช้ในการเกษตรเนาะ แล้วเขาบอกว่าเป็นส่วนผสมในการทำวัตถุระเบิดนะคะ ซึ่งเป็นส่วนผสมในวัตถุระเบิดเนาะ อย่างน้อยมันก็จะทำให้วัตถุระเบิดเนี่ยระเบิดได้แรงขึ้นเนาะ จำได้ไหมที่มีตัวหนึ่งที่เวลานำไปเผาอ่ะ มันจะให้ออกซิเจนที่ทำให้ช่วยติดไฟ แล้วก็จะทำให้ปฏิกิริยาเนี่ยแรงยิ่งขึ้นจำได้ไหมว่ามันชื่ออะไร มันชื่อออกซิไดซ์นะคะ แสดงว่าใช้เป็นส่วนผสมในการทำระเบิดเนาะ แสดงว่าสารเนี้ยมีสมบัติออกซิไดซ์ได้ สัญลักษณ์ของออกซิไดซ์เนาะ ก็คือสัญลักษณ์ที่มีตัว O นั่นเองก็คือตัวนี้นะคะ โอเค ข้อกอไก่เนาะก็จะตกรอบไปนะคะ โอเค เรามาพิจารณา2ข้อนี้กัน แล้วก็มันมีความเป็นปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยเนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีสมบัติเป็นเบสนะคะ ซึ่งมีคำว่าไนโตรเจนสูงเข้ามาด้วย ก็ยิ่งส่งเสริมสมบัติเป็นเบสมากขึ้นเนาะ แล้วก็มาดูกัน อะไรที่บอกว่าเป็นเบส OX นี้เป็นคำว่าออกซิไดซ์นะ ส่วน acid แปลว่ากรด อืม ซึ่งมัน ไม่มีคำว่าเบส ใช่ไหม เบสจะเป็น ALC ถ้าจำไม่ผิด อืม ซึ่งคำว่าเป็นกรดเนี่ยก็คือ ผิดเลยเนาะเพราะว่า ปุ๋ยมันมีความเป็นเบสนะคะก็ตอบคอควายได้เลย ง่ายไหม ง่าย ส่วนข้อสี่ข้อนี้ก็ง่ายเป็นข้อสอบสามัญปีที่พี่สอบด้วยเนาะ เขาบอกว่าในการไทเทรตเนี่ยปริมาตรสุดท้าย ที่ไทเทรตจนถึงจุดวิกฤตเนี่ยเขาถามว่าปริมาตรสุดท้ายที่ใช้ในการไทเทรตเนี่ย มันปริมาตรเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ชื่อว่าบิวเลตนะคะ ซึ่งบิวเลตเนี่ยมีความแม่น สูงมากสูงที่สุดเลยเอ้ยไม่ใช่สูงที่สุดจะเป็น เอ่อ ปิเปตเนาะ ปิเปตบิวเลตเนี่ยก็จะรองลงมาค่ะซึ่งสองตัวเนี้ยจะมีการใช้ทศนิยมสองตำแหน่งเนาะ อืม แล้วก็มาดูข้อไหนที่ มีเดิมตำแหน่งก็ขีดออกได้เลย แล้วก็มาดูสเกล อันนี้มันใกล้จะถึงเลข23เนาะแต่ว่าก็ยัง ไม่ถึงเลข23อันนี้จะเป็น22.5ใช่ไหม22.6 22.7 2.8 22.9เนาะ จะได้22.9แล้วก็มีอีกตำแหน่งหนึ่งนะ อืมซึ่งคำตอบที่ใกล้เคียงที่เราหามาได้มากที่สุดนั่นคือ22.90เนาะก็ตอบ ข้ององูได้เลยค่ะเห็นไหมง่ายเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวพี่ขอดู อืมโอเค โอเคข้อต่อมาเขา เอ่อ เขาบอกว่าถ้าให้อุปกรณ์สามชนิดตวงน้ำ15มิลลิลิตรแล้วก็ไปชั่งเนาะ เขาบอกว่าทำซ้ำกันห้าครั้งแล้วก็ให้ข้อมูลมาดังนี้นะคะ อืม จริงๆข้อนี้อะ เหมือนกับจะต้องใช้การคำนวณเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่า ถ้า ไม่คำนวณพี่ก็คิดว่ามัน หาคำตอบได้เหมือนกัน อุปกรณ์ที่มีความเที่ยง ก็คืออ่า มันจะอยู่จุดเดิมซ้ำๆอะ ได้ค่ะ จุด ใกล้เคียง ซ้ำ ส่วนความแม่นเนี่ยก็จะ แน่นอนเลยก็ได้ค่า ใกล้ ทฤษฎีนะคะ โอเคเรามาดูกัน มีความเที่ยงมากที่สุดให้เรามาดูตารางนี้ได้เลยนะคะ อุปกรณ์ C เนาะที่เห็นมันจะค่อนข้างกระจัดกระจายเนาะอันนี้ก็ไม่ใช่ ส่วน B จะเห็นว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงเนาะชุบชุบ ส่วน C เนี่ยก็จะมี ก็มีความ กระจายระดับหนึ่งนะคะ ซึ่งจะเห็นว่าความแม่นเนี่ย ต้องยกให้ C เลยเพราะว่า อุ๊ยมัน ใช่มันต้องคำนวณก่อน อันนี้เราก็จะลองมาหามวลของน้ำกันโดยการคำนวณ ด้วยระบบ factor นะ มวล มวลของน้ำ จะเท่ากับเขาให้มา ว่าตวงน้ำปริมาตร 15 ml แล้วก็ให้ ความ ความหนาแน่นมานะคะ เราก็ใช้ในการคำนวณได้เลยเนาะ ความหนาแน่นก็ จาก 15 ml นะคะ คูณกับความหนาแน่น 0.999646 นะคะ กรัม ส่วน 1 มิลลิลิตรเนาะ ก็ตัดหน่วยมิลลิลิตร แล้วก็คูณกันนะคะ ค่าที่ออกมาก็ จะได้เท่ากับ 14.93 นะคะกรัม ซึ่ง ตารางของ 14.9 เนี่ย จุด93 เนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ไม่ตรงเลย โอเค ได้ตรงนี้ โอเค เรามาพิจารณากันว่า ตัวไหนที่มันมีความเที่ยง นะคะ ความเที่ยงเนี่ยน้องจะเห็นว่า จุดสีส้มเนาะ มันแตะ แต่แต่เส้นสีแดงเนี่ยสองตำแหน่งเลยแต่ว่า มันมีจุดสองจุดที่ฉีกออกไปจาก ตำแหน่ง เส้นสีแดงนะคะตรงนี้ ออกไปสองจุดเนาะเมื่อเทียบกับ ค่าสีน้ำเงินนะคะ มันก็จะอยู่ใกล้กับบริเวณที่ จุดสีแดงมากกว่าเนอะอันนี้ก็จะให้ได้ว่า อุปกรณ์ A นะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของจุดสีน้ำเงินเนี่ยมีความแม่นเนาะ แล้วก็จะได้มาว่าจุดสีส้มเนี่ยที่มัน อยู่ใกล้ใกล้เคียงกันเนี่ย เห็นไหม อยู่ใกล้ๆกัน แล้วก็อันนี้อาจจะฉีกไปนิดนึง ซึ่งก็แค่สองจุดเนาะแต่ว่า สามจุดเนี่ยอยู่ใกล้เคียงกันนะคะ ซึ่งเป็นส่วนใหญ่เนาะ อันนี้ก็จะให้ ว่าจุดสีส้มซึ่งเป็นตัวแทนของอุปกรณ์ B นะคะมีความเที่ยงมากที่สุดนะคะ โอเค นะคะประมาณนี้เนาะ ข้อต่อมาได้เลยเหลืออีกสองข้อแล้วสู้ๆนะคะ โอ้ข้อนี้ เห็นโจทย์ยาวๆเนาะน้องอาจจะ แบบเห็นโจทย์ยาวแล้วก็ข้ามอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าพี่อยากให้น้องลองอ่านโจทย์ก่อนนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยโจทย์ยาวเขาอาจจะเอามาหลอกไว้ก็ได้แต่ว่าจริงๆมันอาจจะง่ายก็ได้ค่ะ โอเคลองมาอ่านโจทย์กัน ในการทำการทดลองไทเทรตเนี่ย ไทเทรตด้วยสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะเข้มข้น 0.1 โมลาร์โดยใช้ฟีนอฟทาลีนเป็น indicator เนาะแล้วก็แต่ละกลุ่มเนี่ย แสดงผลการทดลองโดยเขียนโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ในกระดานนะคะ แล้วก็ ครูเนี่ยบันทึกสิ่งที่สังเกตเห็นนะคะ ชุบชุบชุบอืม แล้วก็ให้มาดูว่าข้อไหนถูก อันนี้เราก็มาดู choice กันก่อนเนอะ เขาบอกว่าข้อกอไก่เนี่ยค่าเฉลี่ยของ A เนี่ยจะน่าจะใกล้เคียงค่าจริงมากที่สุด เพราะว่ามีความชำนาญของนักเรียนทำให้ได้ค่าที่มีความเที่ยงสูง มาดูข้อ E กัน เขาบอกว่าข้อ A เนี่ยสิ่งที่สังเกตเห็นนะคะ ก็คือแบ่งงานกันโดยให้คนหนึ่งเนี่ยปิเปตแล้วก็ อีกหนึ่งคนนะคะไทเทรตตลอดการทดลองเนาะ อันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะใช้ตัวแปรควบคุมนะคะ ควบคุมกันได้อย่าง รอบคอบเลย แต่ว่าเขาบอกว่า ค่าความเที่ยงสูงเนี่ย มัน จะเข้าใกล้ค่าจริงเสมอไปหรือเปล่า ก็ไม่เนาะพี่เคยบอกแล้วว่าค่าความเที่ยงสูงเนี่ย มันอาจจะ ใกล้เป้าหมาย ใกล้เป้า หรือว่า ไม่ใกล้เป้าก็ได้เนาะข้อนี้ก็จะผิดไปนะคะ โอเค ต่อมาเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่ม B เนาะมีความแม่นเนื่องจากได้ใช้อุปกรณ์เครื่องแก้วสำหรับไทเทรตและเทคนิคที่เหมาะสมมาดูข้อ B กัน เขาบอกว่า ปีเปตกดลงในบีกเกอร์และใช้แท่งแก้วคนสารขณะไทเทรตและล้างแท่งแก้วก่อนทำการไทเทรตแต่ละครั้ง จริงๆปิเปตเนี่ย เขาไม่ค่อยใช้แท่งแก้วคนสารกันนะ ซึ่ง พี่ว่าข้อนี้มัน ผิดหลักไทเทรตไปหน่อยเนาะ ถ้าคนเคยไทเทรตจะรู้นะคะว่าแบบ อย่างมากเนี่ยจะใช้น้ำกลั่นเนาะชำระรอบๆขวดรูปกรวยเนาะให้ indicator เนี่ยไหลลงไปรวมกับสาร ที่อยู่ข้างล่างนะคะ ซึ่ง เขาจะไม่นิยมใช้แท่ง ใช้ ไม่นิยมใช้ แท่งแก้วกันเนาะ ข้อนี้ก็ ผิดไปแต่อาจจะยังไม่แน่ใจอาจจะกลับมา ทวนซ้ำอีกสักรอบหนึ่งนะ อันนี้ก็ ใส่เครื่องหมายนี้ไว้ก่อนก็กัน แล้วก็ข้อคอควายเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยของกลุ่ม C เชื่อถือได้เนื่องจาก การผสมน้ำกลั่นลงไปไม่ส่งผลต่อปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่ใช้ ซึ่งก็เป็นจริงนะคะ ก็คือที่พี่พูดเมื่อกี้เลยว่า เขาจะชะล้างน้ำกลั่นนะคะ บริเวณรอบๆสารที่ค้างอยู่ที่ขวดรูปกรวยอะค่ะ ให้มันไปผสมกับ สารด้านล่างเนาะ ซึ่งการเติมน้ำกลั่นเนี่ยก็จะไม่มีผลต่อปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ โอเค เหมือนเราจะได้คำตอบแล้วไหม แต่ว่าเราลองมาดูข้องอก่อน เขาบอกว่า ปริมาณโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่กลุ่ม D อ่ะใช้น้อยกว่ากลุ่มอื่น เพราะว่า bromothymol blue เป็น indicator ที่ไม่เหมาะสมนะคะ เราก็มาดูกันข้อ D เนาะ ใช้ bromothymol blue เป็น indicator แทนฟีนอฟทาลีน ซึ่ง bromothymol blue เนี่ยมันจะมีช่วงเปลี่ยนสีที่ต่ำกว่า ฟีนอฟทาลีนเนาะ เขาบอกว่าไม่เหมาะสมหรอ จริงๆเนี่ย bromothymol blue ค่อนข้างจะเหมาะสมเลยนะคะ เพราะว่าเห็นไหมมัน คือ6ถึง7เนี่ย จะเป็นกรดเนาะ เอ้ย6ถึง6.9ละกัน จะเป็นกรดแล้วก็7จะเป็นกลางเนาะ แล้วก็ มากกว่า7ขึ้นไปก็จะเป็นเบสนะคะ ซึ่งการเปลี่ยนสีเนี่ย สีที่เปลี่ยนไประหว่าง 6ถึง 6ถึง7.6เนาะมันก็จะทำให้รู้ว่าแบบ สารเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปเป็น เบสแล้วนะคะ นี่ ซึ่งแตกต่างจากฟีนอฟทาลีนเนาะก็คือช่วงเปลี่ยนสีเนี่ยอยู่ในช่วงของเบสอย่างเดียวเลยนะคะ ก็ จะแยกความแตกต่าง ได้ ไม่เท่ากับ bromothymol blue เนาะ โอเคแล้วเขาก็บอกว่า ข้อจอจานนะคะ ปริมาตรโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่น่าเชื่อถือที่สุดคือ 9.0 9.90 เนื่องจากค่าเดียวที่มีการทำซ้ำได้ถึง 3 ครั้งนะคะ อันนี้ก็ไม่เสมอไปเนาะอ่านจาก choice ก็รู้เลยว่าไม่เสมอไปนะคะ เพราะว่า ทำซ้ำได้3ครั้งเนี่ย มันอาจจะ error ทั้ง3ครั้งเลยก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ ข้อนี้ที่ถูกต้องที่สุดก็จะเป็นข้อคอควายนะคะ โอเค ข้อสุดท้ายแล้วมาดูกัน โอเค เขาบอกว่านักเรียนคนหนึ่งทดลองเปรียบเทียบปริมาณน้ำตาลของผลไม้ชนิดต่างๆนะคะ ตาม ขั้นตอนต่อไปนี้หนึ่งก็คือชั่งผลไม้บาบาบาโอเค เขาบอกว่ามาดูโจทย์กันละกันว่าเขาถามว่าอะไร เขาถามว่าขั้นตอนใดเลือกใช้อุปกรณ์ วัดปริมาณสารละเอียดไม่เพียงพอนะคะ ละเอียดไม่พอเนาะโจทย์ก็คือ วัดไม่ละเอียดพอเขาบอกว่าข้อหนึ่งชั่งผลไม้10 กรัมด้วยเครื่องชั่งทศนิยมสามตำแหน่ง อันนี้ก็ค่อนข้างจะละเอียดเลย นะคะละเอียดมากเลยแหละ อันนี้ข้อหนึ่งก็ไม่ใช่เนาะตัดออก โอเค และเห็นไหมมันจะตัดข้อสามไปด้วย อันนี้ก็คือน้องไม่จำเป็นต้องดูข้อสามก็ได้เดี๋ยวพี่จะดูข้อสองกับข้อสี่ก่อนนะคะ เขาบอกว่าข้อสองเนาะตวงน้ำกลั่นปริมาตร100มิลลิลิตรด้วยบีกเกอร์แล้วก็เทผสมผลไม้ จากนั้นปั่นและกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ ซึ่ง น้ำกลั่น ปริมาตร 100.00มีทศนิยมสองตำแหน่ง เราจะตวงกับบีกเกอร์ได้ไหม เราจะตวงกับอุปกรณ์ที่ไม่มีความแม่นได้ไหม ก็ไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ถ้าต้องการแบบ ทศนิยมสองตำแหน่งเลยมันก็ควร ตวงด้วย ปิเปตเนาะหรือไม่ก็บิวเลตนะคะ ซึ่งเอาจริงๆถ้าจะตวงน้ำกลั่น เทผสมผลไม้เนี่ยมันก็ไม่ต้องขนาดปิเปตหรือว่าบิวเลตก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้เขาเหมือนกับต้องการ มีทศนิยมสองตัวเลย ซึ่งใช้บีกเกอร์เนี่ยก็ไม่ถูกนะคะ อันนี้ก็มีความเป็นไปได้อยู่ ข้อสี่หนูมาดูข้อสี่ก่อน เขาบอกว่าเติมสารละลายเมลินิกปริมาตร1มิลลิลิตรจากบิวเลตลงไปในหลอดทดลองจากขั้นที่3มาดูขั้นที่3กันก่อน เขาบอกว่าตวงสารละลายที่ได้จากขั้นตอนที่2ปริมาตร 5.00 มิลลิลิตรลงในหลอดทดลองด้วยปิเปต ข้อ3เนี่ย ใช้ได้เลยนะ เพราะว่ามันทศนิยม2ตำแหน่งไง แล้วก็ปิเปตเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มีความแม่น อยู่แล้วนะคะ ข้อ3เนี่ยก็ ถูกนะคะที่จริงมันถูกอะแต่ว่า ช้อยเขาก็คือตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาดูข้อ4กันเขาบอกว่าเติมสารละลายเมลินิกปริมาตร1มิลลิลิตรเนาะจากบิวเลตลงไปในหลอดทดลองจากขั้นตอนที่3นะคะ ซึ่ง ข้อ4เนี่ยก็สมเหตุสมผลเหมือนกันเพราะว่า บิวเลตเนาะก็ยังเป็นอุปกรณ์ที่มีความแม่นอยู่นะคะ น้องจำดีๆเนาะว่า ทศนิยมสองตำแหน่งเนี่ยมันจะใช้กับแค่สองอุปกรณ์เท่านั้นก็คือ บิวเลตนะคะกับปิเปตเนาะ ซึ่งปิเปตเนี่ยจะมีความแม่นยำสูง มากมาก มากที่สุด แล้วก็รองมาก็คือบิวเลตนะคะ ข้อนี้ก็คือจะได้ คำตอบนั่นก็คือข้อ 2นั่นเองเนาะที่ มันใช้เครื่องชั่งหรือว่าเครื่องตวงที่ ไม่ละเอียดพอนะคะ โอเคประมาณนี้เนาะ ซึ่งโจทย์ ตั้งแต่ข้อ ปี64เป็นต้นไปอ่ะก็คือข้อ4เนาะ จะเห็นว่ามันเป็นข้อสอบจริงนะคะ ซึ่ง เหมือนเลเวลความยากเนี่ยก็ อาจจะยังไม่มากพอเพราะว่าแบบยังไม่เยอะอะเพราะว่า เรื่องนี้มันเพิ่งเพิ่มมาเมื่อปี64เนาะแล้วก็จะเห็นว่าปี64เนี่ยแบบข้อสอบง่ายมากเลยนะคะ ซึ่งปกติเนี่ย ถ้ามีบทใหม่เข้ามานะคะ แบบน้องไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะยากหรือว่าต้องอ่านแบบ ละเอียดหรือว่าแบบจะมีการพลิกแพลงโจทย์เนาะปกติถ้ามีข้อสอบที่แบบเขาบอกว่าเพิ่มบทใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย ปกติ ข้อนั้นนะคะที่แบบเป็นบทใหม่เนาะในข้อสอบมันก็จะค่อนข้างง่ายเหมือนในข้อสี่เป็นต้นเนาะแต่ว่าปีน้องเหมือนกับจะไม่มีใช่ไหมไม่มีบทใหม่เพิ่มมานะคะ โอเค อันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะก็ขอให้น้องโชคดีในการสอบนะคะบ๊ายบาย